ทดลองไลฟ์ผ่านทาง YouTube นะครับ จริงๆจะไลฟ์ไปทุกแพลตฟอร์มของ The Cultural ทั้งทาง Twitter ทั้งทาง Instagram แล้วก็รวมไปถึงกลุ่ม ของ Facebook ด้วยแหละ แต่ว่าเผอิญนะครับว่า มันขัดข้องมันเชื่อมต่อไปไม่ถึงจริงๆนะฮะ Facebook ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Facebook นี่อาถรรพ์จริงๆนะฮะ เพราะว่าแฟนเพจของ The Cultural เองเนี่ยก็โดน เรียกว่า Facebook เนี่ยบล็อกไปนะครับ ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งละ เราก็ยังไม่มีท่าทีว่าเราจะกลับมาใช้ได้ตอนไหนห้ามโพสต์นะครับ ให้ ใช้ได้ก็คือการไป กดไลค์ แล้วก็ ไป เขียนข้อความในสตอรี่เฉยๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นฟังก์ชันที่เราใช้งานบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ค่อยคุ้นเคยอะเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลย จริงๆวันนี้อยากจะชวนคุยแหละนะครับ อยากจะชวนทุกท่านทุกคนคุยกันเรื่องของ แนวทางนี่แหละนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะทำ The Cultural ไปในทิศทางไหนเหมือนเป็นการแบบว่าพูดคุยกันร่วมกันแชร์ประสบการณ์แชร์ไอเดียนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ <laughs> เครื่องมือก็ ยังไม่คล่อง ทดสอบดูเฉยๆนะครับวันนี้ อ่ะ เมื่อวานมีประเด็น ที่ฮือฮาในโซเชียลมีเดียนะครับ ก็เป็นเรื่องของ พระสองรูปอะนะที่ เขาทำอะไรกันมุ้งมิ้งมากเลยนะครับ คือหลายคนก็คงจะเห็นภาพอยู่เหมือนกัน ว่าเอ๊ะพระสองคนนี้ตกลงเนี่ยเป็นพระไหม มันมีคำถามมันมี feedback กลับมาเหมือนกันนะว่าตกลงเป็นพระไหม โอ้ พระหลายๆรูปนี่ ก็สำรวมแล้วก็ปฏิบัติดีมาตลอดนะครับถึงเวลาจำวัดก็ไปจำวัด มีการ สำรวมเรียกว่าสำรวมในกายวาจาใจในตลอดเลยนะครับแต่ว่าเมื่อวานเราเห็นพระในอิริยาบถที่มันแบบบางคนชาวพุทธเขารับไม่ได้นะ มุ้งมิ้งเหลือเกิน บางคนก็บอกว่าโอ้ยนี่พระจริงหรือเปล่า ถึงขนาดนั้นนะ คือเมื่อวานพระถึงขนาดเล่น จกกันนะคุณผู้ชม เล่นจกกัน เล่นแบบว่าถอดวิกใส่วิกอย่างนี้โอ้โหมันเป็นใช่เรื่องไหมเนี่ย แต่วันนี้ พีคกว่า <laughs> พีคกว่าเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของการอภิปราย ในสภานะครับ ประเด็นนี้นี่ โอ้หลายคนสนใจมากนะครับเป็นประเด็นที่ เรียกว่า มีคนไล่เรียงมาให้ดูแล้วมันตลกตลกอะนะคุณผู้ชมคือมี10กว่าข้อ ที่บอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วสสเนี่ย ที่เขาบอกว่าผู้ทรงเกียรติเนี่ย เขาทำงานเนี่ยมันคุ้มเรื่องของภาษี ของเราหรือเปล่า อันนี้หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันนะ ตั้งคำถามเลยแหละว่าเอ๊ะ คุ้มหรือเปล่า วันนี้เองนะครับมีการอภิปรายในสภาแล้วก็ปรากฏว่า เขาเขียนไว้ โอ้โหไล่เรียงให้ดูนะครับว่าสสในสภาแต่ละพรรคนี่เขาทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็ทดลอง ไปแล้วนะครับแล้วก็ตั้งออนเป็นแบบ private แต่ปรากฏว่า มือลั่นหรือยังไงไม่ทราบนะครับกลางดึกแล้วก็ <laughs> ปรากฏว่า มีคนมาคอมเมนต์ถามว่าเอ๊ะ อะไรทำไมถึงมาดึกขนาดนี้เอาจริงๆเราไม่ได้ออนในช่วงนั้นไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับเป็นการแบบทดลองเฉยๆแต่ปรากฏว่า มันดันนะคุณผู้ชม มันดันไปโผล่ในช่วงนั้นก็โอ้โหต้องขออภัยด้วยบางทีเขาก็ตกใจนะว่าเอ๊ะเรามาดึกขนาดนี้ อ้าวกลับมาที่เรื่อง ของ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยผมพูดไปผมก็จะงงไปนะ <laughs> เพราะว่าผมจะพูด หลายเรื่องผสมปนเปกันนะครับ อ๋อเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของสาระสำคัญที่ได้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับแล้วก็มีคนเขียน อันนี้ขอบคุณเครดิตด้วยนะครับจากจับสัญญาณการเมืองเขาเขียนบอกว่า ผู้นำฝ่ายค้าน ทำให้คนไทยทราบว่านายกรัฐมนตรีชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธอ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ 2บอกว่าพรรคฝ่ายค้านใช้เอกสารราชการปลอมอภิปรายโจมตีการทำงานของกองทัพไทย ส่วนข้อถัดมาข้อที่3นี่บอกว่า พรรคฝ่ายค้านนำคลิปตำรวจทุบรถประชาชน ในเหตุการณ์การชุมนุมปี 2557 นี่ เอามารีรันอีกครั้งหนึ่ง เอามาโกหกในสภาบอกว่าเป็นการกระทำของตำรวจคฟ.ในปัจจุบันเอาสิ ส่วนข้อถัดมาบอกว่า พรรคฝ่ายค้านนั่งนับนะครับ คือว่างเนาะ นั่งนับว่านายกนี่ สูดน้ำมูกไป98ครั้งโอ้ขยันจริงๆขยันไม่พอยังว่างอีกอะ ว่างมากๆ <laughs> โอ้ อะข้อ5นะครับบอกว่าสสพรรคก้าวไกลฉะสสพรรคก้าวไกลด้วยกันเองกลางสภาอ้าว ต่อมาฮะคุณผู้ชมสสพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นฉะสสพรรคเพื่อไทยด้วยกันเองอีกแล้วครับผม บอกว่า ไม่มีแล้วอุดมการณ์กลางสภานะครับเพราะว่าปิดกั้นไม่ให้แกอภิปรายนั่นเองครับ ส่วนข้อถัดมาข้อที่7บอกว่าสสพรรคฝ่ายค้านอภิปรายว่า รัฐบาลทำไมไม่ใช้วัคซีนที่องค์การอนามัยโลกนี่ รับรองล่ะไปใช้ซิโนแวคแล้วชาวต่างชาติเขา จะเชื่อมั่นไหม ก็ไม่รู้สิ เปิดภูเก็ต ซันบล็อกแซนบล็อกนี่โอ้โห คุณผู้ชมเรียกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ มากันเต็มอ่ะนะ ไม่รู้ว่าเขาเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่น พี่แกไม่รู้ว่าได้ดูทีวีหรือเปล่า อันนี้เขารับรองตั้งแต่ แรกๆเลย จำได้นะตั้งแต่แรกๆเลยสำหรับวัคซีนซิโนแวค ข้อ9บอกว่าพรรคฝ่ายค้านสรุปการอภิปรายโดยเอาภาพการขนกระเป๋าขึ้นมา แล้วบอกว่าจะไม่พูดอะไรพร้อมสสฝ่ายค้านกระจุกหนึ่งทำเสียงประกอบภาพว่าโอ้ย ทั้งที่เขาก็เปิดให้ดูแล้วว่านั่นมันกระเป๋าขนเอกสารไม่ใช่กระเป๋าขนเงินนี่ตกลงเป็นสสเป็นสภาหรือว่าเป็นการแสดง อันนี้เริ่มงงนะคุณผู้ชม ข้อ10บอกว่านายกรัฐมนตรีตอบฝ่ายค้านเรื่องการแจกเงิน5ล้านว่า ผมไม่ได้ทำบ้าทำบอแบบนั้นผมไม่ทำถุงขนมอยู่แล้ว ผมไม่ทำถุงขนมอยู่แล้ว ทำให้นึกถึงคดีถุงขนม2ล้านบาทเป็นการ ที่แบบว่าเรียกว่าเป็นการกระทืบแผลเก่านะคดีที่ทำให้ทีมทนายของพี่นีโน่เนี่ย ติดคุกมาแล้ว อันนี้จากที่เราได้ดูในสภานะครับก็คงจะเห็น ว่านักการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรไทยมีคุณภาพที่โอ้โหหลายคนบอกว่า มันน่าปวดหัว หลายคนบอกว่าโอ้ สภาผู้แทนราษฎรของไทยนี่คับแก้วจริงๆ คับแก้วสุดๆนะ โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วก็มีการสรุปนะครับจากจับสัญญาณการเมืองบอกว่าสรุปได้เลยว่าสิ่งที่เรียกว่าลุงตู่คือสิ่งที่ยังคงจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับการเมืองในยามนี้เขามีการสรุปไว้ด้วยนะครับดังนั้นก็ให้ลุงตู่แกอยู่ต่อไปเถอะนะครับเพราะนึกภาพแล้วว่าถ้าการเมืองเหล่านี้ ที่กล่าวมานั้นเนี่ยเรื่องอำนาจขึ้นมาประเทศไทยก็คง โอ้บรรลัยแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีการอภิปรายแล้วก็ไม่เข้าใจ เรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะการไปเอาภาพข้อมูลเท็จนะครับมาใช้รายงานในสภานี่ถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆนะครับถือเป็นเรื่องที่โดยเฉพาะคนที่บอกตัวเองว่าเป็นสสนะคุณผู้ชมแต่ว่าปรากฏว่าไปเอาภาพโหภาพปี 2557 อย่างเงี้ยหรือว่าไปเอาภาพที่มันแบบปลอมอย่างเงี้ยมา เปิด ในสภาให้สสให้ประชาชนเนี่ยดูถ่ายทอดสดเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่รับไม่ได้จริงๆนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เขาแชร์มานะ แล้วก็ทางกลุ่ม คนไทยรักประเทศไทยก็เอาไปแชร์ต่อนะครับวันนี้ก็เป็นการพูดคุยนะเป็นการพูดคุยกับ คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชม The Cultural แล้วก็เราเริ่ม มาออกอากาศในทาง YouTube แล้วนะครับเนื่องจากว่า Facebook ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่าโดนบล็อก ไปไม่รู้กี่วันนะผ่านมาแล้ว1สัปดาห์ตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกอากาศได้ตอนไหนยังไงก็คงจะต้องรอแจ้งนะครับจากทาง Facebook ว่าเอ๊ะตกลงมันยังไง มันละเมิดชุมชนอะไรตรงไหนก็แจ้งมาหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นการแจ้งมานะครับว่าตกลงเรามีการละเมิดยังไงถึงไม่สามารถที่จะโพสต์ข้อความได้ในระยะนี้หรือว่าพี่แกอาจจะตรวจสอบอยู่นะก็ฝากตรวจสอบเร็วๆหน่อยละกัน <laughs> หลายคนถามมานะครับทางเพจ The Cultural เนี่ยหายไปไหนเอ่ย จริงๆไม่ได้หายนะครับตามที่บอกไปเลยก็คือโดนบล็อกนะครับตอนนี้โอ้ส่งข้อความมาเต็มเลยนะครับ ข้างหลังไมค์บอกว่า ไปไหนเอ่ย อ๋อพรรคฝ่ายค้าน <laughs> พรรคฝ่ายค้านสามกีบชั้นดีฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว สามารถจะส่งคอมเมนต์มาได้นะครับใครที่กำลังรับชมอยู่หรือว่าอยากจะแนะนำติชมรายการของเราไปในทิศทางไหนนะครับอยากให้นำเสนอแบบนี้ อยากให้เสนอมุมมองนี้นะครับเราก็จะพยายามนำเสนอ หลากหลายมุมมองนะครับตอนนี้ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แหละนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เองก็เรียกว่าโอ้โหแข่งขันกันทุกสื่อเลยนะครับจริงๆแล้ว The Cultural จริงๆเราตั้งมาเนี่ยนะครับเพื่อ เป็นการสื่อสารและก็เป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสารทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับแต่ว่าเผอิญว่ามีเหตุการณ์ทางด้านการเมืองเราก็เลย เลือกที่จะนำเสนอข้อมูลนะครับที่ ประชาชน ผู้ที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยสนใจณขณะนั้นนะครับให้ได้ติดตามไปพร้อมๆกันโดยนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ก็ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละ ในเพจเราก็ไปติดตามได้นะครับ ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube ก็คือ The Cultural นะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะคนดูนะครับที่งงเพราะว่า คนมาไลฟ์ออกอากาศเองนี่ก็งงเองนะครับเพราะว่าเรายังไม่คุ้นชินแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการทดลองออกอากาศผ่านทางสตรีมมิ่งของ StreamYard ด้วยนะครับ อันนี้ ครั้งต่อไปหรือว่าโอกาสหน้าอาจจะแบบว่า พอมีผู้ติดตามเยอะขึ้นนะครับโลโก้ StreamYard ก็จะไม่มีละ ช่วงนี้ก็ทดลองนะทดลองก็ฟรีไปก่อนนะครับ มีข้อความ อะไรอ่ะ อ๋อไม่ได้ดู ขับรถอยู่นะครับไม่ได้ดูอ๋อขับรถไปเถอะนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทางหลังไมค์ที่ส่งข้อความแชทเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับผ่านทางช่องทางไหนก็บอกกันได้นะ คือครั้งต่อไปก็คงจะ เขาเรียกว่า stream ไปทั้งทาง Twitter เองนะครับทั้งทาง Facebook เองก็คงจะไปทุกช่องทางนะครับแต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองเราทดลองคุยไปด้วยนะครับเป็นการเช็คเสียงเช็คภาพนะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงระบบของเราเป็นยังไงถือว่าพอไหวไหม ถ้ามันโอเคนะครับเราก็จะใช้ระบบนี้ในการ stream ต่อไปนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหน้านี้ขาววอกเกินนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับลดอะไรหน่อยนะ เผอิญว่าไม่ค่อยชอบมันขาวเกินนะครับ เราต้องสีเข้มๆหน่อย ทักทายนะครับทักทายคุณผู้ชมที่เข้ามาดูในช่วงนี้นะครับก็ช่วงท้ายๆแล้วเนาะเพราะว่า ก็ กี่นาทีแล้วเนี่ย15นาทีแล้วนะครับ พูดไปเรื่อยๆก่อน <laughs> พูดไปเรื่อยๆก่อนบางคนยังไม่รู้จักนะฮะว่าช่องทางเรา อยู่ที่ไหนยังไงก็จริงๆแจ้งไปในกลุ่มแล้วแหละนะครับแต่เป็นการแจ้งค่อนข้างจะกระทันหัน มากๆนะครับแจ้งณตอนนั้นเลยนะครับก็เลยคนดู ตอนนี้อาจจะแบบ งงๆอาจจะงงๆแหละนะครับว่า มาไวไปอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมาไม่ทัน ตอนนี้บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเราทดลองครับทดลองออกอากาศเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับสามารถจะมีส่วนร่วมในการช่วยเรานะครับ แนะนำติชมนี่แหละนะครับเสนอแนะได้เลยนะครับว่ามันเป็นยังไง มันโอเคไหมนะครับ ถ้าโอเคเราก็จะใช้ สตรีมมิ่งนี้ในการออกอากาศนะครับสังเกตดูนะครับตอนนี้ยังมีโลโก้ของ StreamYard นะครับติดอยู่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าเราทดลองก่อนว่ามันโอเค ถ้าโอเคแล้วก็ นั่นแหละคุณผู้ชมครั้งต่อไปหรือว่าครั้งไหนไม่รู้อะ <laughs> ที่เรา มา on air อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะ ลบโลโก้ตรงนั้นออกไปนะครับไม่ให้เห็นละ ถือว่าภาพหลายคนบอกว่าภาพชัดเจนดี นะครับแต่ว่าไม่ได้ดูใน YouTube นะดูทางไหนอะครับ ดูทาง Face อ๋อลิงก์ทาง Facebook นะครับ ขอบคุณนะครับใครที่เข้ามาดู พวก ระบบเสียงระบบไฟอะไรต่างๆเราอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับแล้วก็ อาจจะเห็นอะไรรกๆหน่อยนะครับเพราะว่า ผมก็เป็นโต๊ะทำงานของผมอะทุกวันผมก็นั่งทำงานตรงนี้นะครับนั่งทำงานตรงนี้ นั่งเรียนเสาร์อาทิตย์ก็นั่งเรียนตรงนี้นะครับเพิ่งเรียนเสร็จเมื่อตอนเย็นตอน 4 โมงเย็นนี่เองนะครับก็โอ้โห present งานทั้งวันนะครับเรียกว่า <laughs> เฮ้ยนะฮะ สู้ๆต่อไปนะครับ ผมไม่แน่ใจครับผมว่าจะแชร์ไปใน YouTube ไม่ใช่จะแชร์ไปใน Twitter ยังไงจะแชร์ไปใน Facebook ยังไงนะครับยังหาช่องทางการแชร์ ไม่ได้นะครับมันก็เลยยังไปไม่ได้ตรงนั้นแต่คิดว่าครั้งต่อไปคงจะมีทีมมาช่วยนะครับ คงจะดีขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่มาดูใน YouTube อาจจะ ไถฟีดไปแล้วก็มาเจอ YouTube ของเรานะครับก็ไปกดเข้าในกลุ่มได้นะครับชื่อกลุ่มของเราคือกลุ่มคนไทยรักประเทศไทยนะครับกลุ่มนี้ก็ไปตอบคำถามเล็กๆน้อยๆก็เข้าไปได้แล้วก็ไปพูดคุยนะครับไปโพสต์ข้อความอะไรก็ได้เลยนะครับ ชวนคุยกันนะฮะ วันนี้ ทดลอง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะมาในทาง YouTube เนาะส่วนมากจะส่งเป็นข้อความมาทางข้างหลังไมค์มากกว่า สงสัยจะเขิน ไม่เป็นไรครับส่งมาทางนี้ได้เลยเพราะว่า เราสามารถเลือกได้นะครับว่าข้อความไหนจะให้โชว์ข้อความไหนจะไม่ให้โชว์ ส่งมาได้นะครับ ไม่ให้อ่านออกอากาศก็ส่งมาได้ เป็นช่วงทดลองครับเป็นช่วงทดลองเราก็เลยดูเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับว่ามันเป็นยังไง พอได้ไหม สี มีคนถามเยอะนะฮะมีคนถามช่วงแรกๆก็ถามบอกว่าเอ๊ะเป็นช่องรักชาติศาสนาจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมโลโก้เป็นสีแดง ทำไมโลโก้เป็นสีแดงนะครับโลโก้ของ The Cultural เป็นสีแดงนะครับ หลายคนสังเกตว่าจริงๆก็อธิบายหลายครั้งแล้วนะครับบอกว่ามันไม่ใช่สีแดงมันคือสีชาตินะครับ สีชาติลองไปค้นดูนะครับ นิยามของเราคือสีชาตินะครับไม่ใช่สีแดง ถึงแม้จะเป็นสีแดงมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองแบบนั้นนะครับ โอ้ มาอีกแล้วข้อความ เนี่ย คือในผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทาง YouTube ส่งไม่ได้หรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าเห็นข้อความมาดิส่วนมากมาทางหลังไมค์หมดเลยนะครับ อ๋อ รูปฉากหลังสวยมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เราทดลองออกอากาศก็คงจะพอสมควรแล้วเนาะ20 นาทีเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรนะครับเพราะว่าเป็นการชวนคุยนะครับ The Cultural ก็ จะได้ทราบนะครับว่าเราจะเอาไปปรับปรุงตรงไหนยังไงเรื่องของระบบเสียงเรื่องของระบบภาพเรื่องของมุมมองต่างๆนะครับจะได้เข้าใจตรงนี้แล้วก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็จะได้ไปคิดคอนเทนต์นะครับเพื่อจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันยังไงก็ต้องฝากติดตามช่องด้วยนะครับน่าจะมีรายการที่เป็นเกี่ยวกับไลฟ์ มานำเสนอทุกๆวันหรือเปล่ายังไงนะครับเดี๋ยวจะไปนอนคิดก่อน <laughs> หรือว่าคุณผู้ชมช่วยกันคิดก็ได้นะครับไปบอกก็ได้นะครับในกลุ่มของคนไทยรักประเทศไทยนะครับก็จะได้มาชวนกันคุยชวนกันคิดแบบนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับขอบคุณนะครับใครที่ติดตามอยู่ทาง YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ใครหาไม่เจอนะครับ ถ้าดูในทางแฟนเพจ Facebook ตอนนี้ไม่ใช่ในกลุ่มของคนไทยรักประเทศไทยอ่ะผมแชร์ไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับฝากแชร์ต่อด้วยนะครับฝากแชร์ต่อด้วยให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ